เอก
ช่างเอก
ช่างเอก
คนฝันแม่น
คนฝันแม่นเนาะอาจารย์นุครับ
ครับผมเชิญครับ
ไปดูอาจารย์เอกคนฝันแม่นนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะหุ้ยแล้วขึ้นไปแล้ว
แต่บ่เห็นบ่เห็นเสียนเลยบ่เห็นหยังเลยเห็นแต่เห็นแต่ตัวเป็นโอ้เหมือนกันครับบ่เคยเกิดมาผมบ่เคยบ่เคยฝันเห็นพญานาคเลยเที่ยมีครั้งนี้ครั้งเดียวฝันเห็นพญานาค
ครับงวดก่อนได้ครับ ผมได้ยินข่าวว่าจะอาจารย์เอกนี่ก็แม่นคือกันในการแนวทางของงวดที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
งวดก่อนได้ตัวใดครับ
ไอ้3553นี่ครับ
สามหาสามให้ตัวเดียวหางเดียวเลย
ครับ ครับผม
บอกคนในบ้านถือ
ถือครับ
โอ้แล้วงวดนี้แหละครับอาจารย์ครับ
วันนี้ครับฝันเห็นแต่บ่เห็นตัวเลขครับฝันเห็นพญานาคอย่างเดียว
โอ้น่าเป็นอย่างน้อยอ่างตรง
นาคเป็นเจ็ดครับ
อ่าเป็นอย่างเนาะ
น่าเป็นเจ็ดครับ
เป็นเจ็ดดิ
หลับไปจากไอ้ลงจากบาดาลลงไปได้ครึ่งหนึงประมาณประมาณ300เมตรน่ะ แต่เขาสิได้ยินเสียงหมดจากข้างบนเลยได้ยินเสียงคนเว้าหยังรถแล่นหยังหมดไปฮอดปานนี้ ไปฮอดลงไปเรื่อยๆลึกๆไปเรื่อยๆปึ๊บมันสิเงียบหมดเลยบ่มีบ่ได้บ่ได้ยินเสียงคนเลยครับ
อืม
บ่ได้ยินเสียงคน แต่มันสิมีแบบเป็นช่วงจังหวะของไอ้มันหายใจเหมือนเหมือนมนุษย์ล่ะเหมือนเฮาอยู่ข้างบนล่ะ
ครับ ครับ เสียงหายใจฮึดฮัดฮึดฮัดนี่บ่
ครับ หายใจออกสบายแบบเย็นสบายครับ
อืม
แต่ลงไปไต่บาดาลกับ คือบอกว่า เราก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนเสื้อให้ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนก็มีเสื้อสุดหนึ่งพับมาใส่ไอ้ใส่ผ้านมาให้พับมามาวางไว้ให้เปลี่ยนเสื้อเออแต่เกิดมาผมบ่เคยฝันเห็นจังซี่เลยครับ
ครับ โอ้คันคันตีเป็นเลขนี่อาจารย์เอกนี่ครับส่วนมากสิสิตีเป็นลักษณะแบบใดครับสำหรับแนวทางนะครับ
ชีวิตเก่าแล้วว่ะ
ในในส่วนตัวของอาจารย์เอกนะครับ
เก้า
ครับ
ผมขอขอถามในส่วนตัวนะครับอาจารย์เอกมักตัวใดครับสำหรับแนวทางวันที่ 30ธันวาคมครับ
สมากรรมเก่าหาแล้วครับ
มักส่วนตัวนี่คือเก้าห้า
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับอาจารย์เอกนะครับ ผมให้เก้าห้ามาแล้วหลังจากงวดที่ผ่านมาให้สามห้านะครับงวดนี้ก็ตามนะครับได้เก้าห้านะครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่ 30ธันวาคมนะครับผมให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
สำหรับนาคก็สิว่าเป็นเจ็ดบ่จักหน่อยสำหรับเป็นนาค
อ่าพญานาคก็น่าจะเป็นเจ็ด
ตีไปก็ได้เจ็ดเก้าเจ็ดก็ได้
นะครับ
เจ็ด
ครับเจ็ด
เก้าห้าก็ได้
เก้าเจ็ด
ครับ
เก้าเจ็ดก็ได้
อืม
เก้าห้าก็ได้ครับ
เจ็ดเก้าหาก็ได้ก็สามตัวเนาะ
ครับ ครับ
ฝันเห็นพญานาคบ่
ครับผม
อ๋อหนูเคยฝันอยู่รอบหนึ่ง
แต่แต่ในส่วนตัวนี่มักเก้าห้า
แต่
มันออกว่าตัวใด
ก็มัดก็มาเก้าห้าครับ
หนูเคยฝันเห็นพญานาคอยู่ตอนนั้นหนู
บ่เคย
ฝันเห็นพญานาค นาคก็นามเจ็ดอยู่แล้ว
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
นาคนามเจ็ดข้อ
ใช่งวดนั้น
แต่บ่เคยฝันเกิดมาก็บ่เคยฝันเห็นเลย
อืม
ว่าจะ
นี่ครั้งแรกของในชีวิตนี่นะฝัน
อ๋อครั้งแรกเนาะ
ครับ
ฝันเห็นพญานาคเกิดมา
สี่ยังครับผมพญานาคเห็นฝันสี่ยังเขาจำได้ป่ะครับ ในความฝัน
เป็นพญามาไอ้พญานาคแม่ยิ่งเลยครับ
อืม
เป็นแม่ยิ่งเลย
เป็นผู้หญิงเลย
เดินเนาะ
แต่ว่าเป็นท้องเลยเป็นท้อง เป็นแบบหางยาวแต่บ่เห็นเสียนเด้บ่มีเห็นบ่มีบ่เห็นเสียนเลย
บ่เห็นเสียน
ครับ แต่เห็นเป็นท้องคือแบบพาลงไปทางไต่บาดาลเลย
อื
เกิดมาก็บ่เคยฝันเห็นเหมือนกันนะ
เพิ่นเพิ่นพาพูดอะไรไหมครับ ถามมีเสียงมีอะไรไหมครับ
บอกเพิ่นว่าไอ้ไอ้ลงไปอะคนแม่หญิงอะพาลงไป แต่ผู้ชายบอกว่าให้ไปเปลี่ยนเสื้อ
ไปเปลี่ยนเสื้อ
ใส่ผ้านให้ผับเป็นไอ้เสื้อผับเหมือนเสื้อโบราณไหมเสื้อสลุงไหม
อืม
เสื้อโบราณเพิ่นว่าให้ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเพิ่นว่าสิพาไปใส่ผมบอกมันน่ะก็ตื่นขึ้นเลยปุ๊บ
อืม
ช่างช่างเอกอายุเท่าไหรครับตอนนี้
ตอนนี้ผมมาอยู่สามสิบกว่าแล้วครับ
ครับ
สามสามสิบ
ย่างสามสิบเอ็ด
ฮะ
ย่างสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด
อายุ
ครับ
สามหนึ่งอ้าว
สามสามหนึ่ง
สามสิบเอ็ดก็จะตรงกับบ้านเลขที่ของ
ตรงกับบ้านเลข
ยาย
คุณ
ที่ของ
ยายอบ
ยาย
ยาย
ยายโอบ
พระอบ
ยายพระอบ
โอ้สามหนึ่ง
อาจารย์เอกครับผมสอบถามนะครับในงวดที่ผ่านมาอาจารย์เอกนี่ฝันลักษณะแบบใดครับที่ได้ว่าได้ฝันว่าได้สามหานะครับลักษณะการฝันนะครับ
ก็ก่อนนั้นเขาครับคือบอกว่าคนที่ว่าใต้น่ะเขามาบอกว่าให้ย้ำให้ซื้อว่าหาสามผมไปซื้อวันนี้ก็ขึ้นนั้นมาก็ฝันเห็นว่า ไอ้อุจจาระเต็มห้องน้ำมันเลยเหลืองเต็มห้องน้ำมันเลยบัดนี้ล้างยังได้ก็บ่ออกเป็นเกล็ดหมดเกล็ดทองหมด
อืม
ครับ
ฝันดีเนาะ
ก็เลยได้ที่มาของสามหา
คน
ครับ
คนตายนี่เกี่ยวของกันแบบใดครับ
คนใต้เกี่ยวของเป็นจังไดครับ ก็คือว่าเขาใต้อยู่บ้านเลขที่53ครับ
โอ้
ครับ อายุเราก็43
โอ้เป็นเป็นสร้างอยู่น้ำกันบ่ครับหรือจังใดโอ้
ครับอยู่นี่แหละครับคิดอยู่นำกันอยู่นี่ครับ
เฮ็ด เฮ็ดอยู่น้ำกันอยู่นี่
ครับ
แล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นเสียชีวิตไปนี่เพิ่นมาเข้าฝัน
บ่ครับก่อนก่อนเราสิตายครับ เราเราบอก เรามาบอกว่าย้ำให้ซื้อเลขนี้เด้อครับ
อืม
ไอ้53นี่ย้ำให้ซื้อเลยว่าซื้อเลขเลขนี้นะงวดนี้ล่ะสิออก53อยู่แล้วแล้วก็บอก
มาบอกตั้งแต่บ่ทันได้ตายเนาะ
ครับก็ขึ้นนั้นแล้วก็เสียไปเลย
อืมมาบอกแล้วก่อนที่สิเสียชีวิตนี่คืนเดียวมามาบอกบอกบอกตอนกลางเว้นเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ตกกลางคืนมาเพิ่นก็เสียชีวิต
ครับผม
อืมครับ
ครับบ้านเลขที่อาจารย์เอกเนี่ยบ้านเลขที่อะไรครับ
บ้านเลขที่ผมก็บ้านเลขที่มันเกินเนาะครับก็57ครับ
ห้าสิบเจ็ดอีก
ห้าเจ็ด
ครับ
อืม
สรุปตัวเลขในงวดวันที่สามสิบมีมีตัวไหนบ้างครับ คิดว่า
สิมี
น่าจะ
อาจสิมีเก้าเก้าห้านะ
เก้าห้า
เก้าห้าเก้าเจ็ดก็ได้
เก้าห้า
เก้าห้าเก้าเจ็ด
ครับ
เก้าเจ็ด
เก้าห้าเก้าเจ็ด
บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด
ครับ
อืม
อายุ สามสิบสามสิบ
อายุ
อายุ
เอ็ด
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
เก้าห้าอะไรเอาต้องเขียนนะเขียน
เขียนเขียนเขียน
ต้องเขียนไหมครับ
จำไม่ได้
หน่อยนะเขียน
ผมเอาเขียน
ต้องเขียน
หน่อยเดี๋ยว FC จะจำไม่ได้ว่าตัวเลขตัวไหน
ถ้าไม่เขียนจำไม่ได้
เอาอันฟิวเขียน
ถ้าถ้าเราพูด เดี๋ยวจะ
ให้อาจารย์เขียนให้ก็ได้นะ
ฉันให้ก็ได้
จำไม่ได้ เขียนเลยครับอ่ะ
อ่า
อาจารย์เขียนให้ก็ได้
เขียนใส่เลยหรือสรุปตามตัวเลขนี่เนาะ
มีปากกา จ้ะ ไปตามตัวเลขอาจารย์อาจารย์ครับอ่ะเอาแบบนี้แหละ
โอ้โอ้โอ้
มา
อาจารย์
เอางี้แล้วบ่
ขอโชคกับอาจารย์
อ่าอ่ะขอโทษอาจารย์ดีกว่านะครับหมดก่อนสามห้าเต็มเต็มๆเลย
ได้เยอะไหมคะอาจารย์งวดที่ผ่านมา
แอบยิ้มแบบนี้ได้เยอะแน่
พอได้
พอได้
อ่ะอาจารย์ชี้มาหน่อยฮะ
อ่ะ เขียนให้แค่นี้ผม
อาจารย์ไม่บอกเนาะ
เอาเลขเลข
อ่ะ
แสดง
อะไรฮะ
ๆเอาเอาเอาอายุด้วยค่ะ
ว่าได้เยอะ
อายุแล้ว
เอาเขียน
อาจารย์
ก็
เขียนเลข
เขียนวัน
บ้าน
บ้าน
ที่
เลขที่
เลขที่แล้ว
ด้วยค่ะ
บ้านเลขที่อายุด้วยครับ
ก็อายุด้วยครับ
เพื่อมาเลื่อนเลขที่
คนฝันแม่นเนาะ
เขียนวันที่ด้วยนะคะอาจารย์ อาจารย์เอกนะคะ
ห้าเจ็ดอ้าวสี่ตัวสี่ชุดสี่หาง
อาจารย์อาจารย์หันมานี่หน่อยฮะ
ครับสี่ชุด
อาจารย์ส่งก่อนนะ
สี่หาง
เออนั่นละนี่คุณผู้ชมนะครับเลขอาจารย์นะครับ
สี่ชุดสี่หาง
สี่ชุดสี่หางเอา
สู้ค่ะ
นะเอา
เก้าห้าเก้าห้าเก้าเจ็ด
สามหนึ่งห้าเจ็ดเนาะเลขอาจารย์
เก้าห้าเก้าเจ็ดสามหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
แคปหน้าจอนะฮะ
ครับส่วนตัวของอาจารย์เอกนะครับ ผมในเก้าหาเก้าเจ็ดสามหนึ่งหาเจ็ดนะครับมีส่วนตัวที่อาจารย์เอกเป็นตัวพิเศษบ่ครับ
ตัวพิเศษก็คือว่าเก่าหา
ครับวงกลมให้นะครับ
เก้าหากับเก้าเจ็ดนี่แหละ
แน่จ้ะ วงกลมไว้แน่จ้ะ
วงกลมตัวมาให้นะครับ เพื่อสิให้เป็นแนวทางกับพี่น้อง
เขียนตัวนี้นะครับ
เขียน
ตัวตัวใหญ่ๆเลย
เขียนตัวใหญ่เลยก็ได้ครับ เขียนใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆเบิ่มเลย
เอาวงให้ก็ได้
เราจะวงกลมให้นะครับ
ชอบสองชุด
มัดสอง
หกสอง
เก้าห้าเก้าเจ็ดเนาะชอบมาก
เก้าห้าเก้าเจ็ด
ตัวเน้นๆเลยนะคะ
พี่น้อง FC ก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อนะครับวิเคราะห์พิจารณานะครับผม
งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเด้อตัวเลขนะครับ แคปได้แคปเลยครับ แคปบ่เป็นกับปากกาเขียนเลยครับมีแค่สี่หางเก้าห้าเก้าเจ็ด
แค่มาเป็น
สามหนึ่งห้าเจ็ด
แค่แบบเป็นแต่แค่ผู้เก้านะ
เออแคปบ่เป็นก็เขียนเลยครับบ่ผิด
อ่ะแคปบ่เป็นก็เขียนแคปบ่เขียนบ่เป็นก็แคปเอาเนาะ
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยว
ตัวเลขตาม
อยู่ที่บ้านคนฝันแม่นนะครับอ่ะก็ได้ทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับ เป็นไงครับเรื่องราวของอาจารย์เอกนี่ฝันแม่นจริงๆครับ
มันเป็นความบังเอิญอะ
บังเอิญบอก
เพราะว่า
อืม
เพื่อนอะที่เสียไปอะเขาบอกว่าให้ซื้อเลขนี้นะ
จ้ะ
ห้าสามสามห้าเพราะว่าช่างเอกนี่ให้ลอตเตอรี่เพื่อนตรวจ เอ๊ะทำไมเลขช่างเอกเจ็ดสามเจ็ดสามห้ามันเขาบอกว่าให้ซื้อให้ตัวนี้นะงวดนี้วันที่สิบหกธันวา
ครับ
ค่ะ ทีนี้แกก็มายืมเงินช่างเอกก่อนที่จะเสียชีวิตนะ
โอ้
ค่ะ แล้วก็อยู่ๆแกก็เหมือนว่าหัวใจล้มเหลวอะเสียชีวิตกระทันหัน ก็ไปเสียที่บ้านเลขที่ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามอีก
ค่ะ อายุแกก็สี่สิบสามปี
สี่สิบสามปี
ก่อนที่จะเสียก็บอกให้ซื้อเลขนี้ให้ได้นะห้าสามสามห้า
ครับ
ค่ะ
ห้าสามสามห้า
ก็เลยได้ออกคลิปช่างเอก
อ๋อ
ก็ไม่นึกว่าจะออกจริง ๆ ก็ออกจริงๆห้าสามสามห้า
คนก็ดูเยอะเนาะ
คนดูเยอะ
แล้วงวดนี้ฝันงวดนี้น่ะ ตรงที่อาจารย์เอกให้เนี่ยคือ
คือว่าก็ต้องรอดูว่าใกล้ๆวันว่าแกจะฝันได้ตัวเลขไหม แต่ตอนนี้ก็ยังตีเลขความฝันอยู่เนาะ
ครับประมาณนี้
ก็ไม่รู้จะตีเลขอะไรก็ถามว่าอ่ะช่างเอกนี่อายุเท่าไหร่ ช่างเอกบอกสามสิบย่างสามสิบเอ็ดอ่ะตีเลขนี้ไปก่อนแล้วกันพญานาคนี่หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรเนาะก็ตีเลขไม่เป็น
อ๋อ
พญานาคนี่เป็นเลขเจ็ดหรือเปล่าหรือเลขห้าหรือเลขเก้า
พญานาค
เจ็ดกับเก้านะครับผม
เจ็ดกับเก้าเนาะ
อืม
พญานาคเจ็ดกับเก้า
ต้องรอดูใกล้ๆวันอีกทีหนึ่ง ถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะติดต่อไป
ถ้าเราจับ ถ้าเราจับสามตัวก็นั่นนะครับผมเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
ครับน่าจะได้
ชอบ
ชอบเลขสามหนึ่งอ่ะ
ชอบสามหนึ่ง
ชอบสามหนึ่ง
ใช่ ชอบสามหนึ่ง
ชอบสามหนึ่ง
ชอบสามหนึ่ง ก็มีแค่นี้ค่ะ ช่างเอก
ครับผม
ก็ต้องรอดูใกล้วันอีก เขาจะชอบฝัน
รอใกล้วันอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ อาจจะมีเพื่อนมาบอกก็ได้เพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็ต้องทำบุญใหญ่
โอ้ทำบุญใหญ่
ค่ะเพื่อนที่เสียไป
ทำบุญอะไรครับ อืม
ก็บอกแล้วว่าจะทำบุญให้ถ้าออกเลขนี้ ก็ร่วมกับคนมีฝันแล้วก็ช่างเอกจะทำบุญที่วัด
อืม
น่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ
คนที่คนที่เสียไปอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามปี
สี่สิบสาม
โอ้สี่สิบสาม
สี่สิบสามปี เมื่อเมื่อที่แล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาก มีแต่สี่สามกับห้าสาม
อ่ะขอขอเพิ่มสี่สามให้หน่อยนะครับ สักตัวหนึ่งเนาะ
สี่สามเนาะ
จ้ะเออจ้ะ
เอะเราจะเขียนแทนช่างเอกได้ไหม
ได้ได้เพราะว่าเป็นอายุของผู้
โอเคอะ
อ่า เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
ค่ะสี่สาม
สี่สามเนาะ
ค่ะ ก็ลองดูเนาะ
ครับเนาะ
นี่ค่ะ
ครับอ่า
ค่ะ
ในส่วนของ คนมีฝันเนี่ยชอบ เลขนี้ชอบตัวไหนมากที่สุดฮะ
ชอบสามหนึ่ง
สามหนึ่งเนาะ
ชอบมาก
อ่าชอบมากสามหนึ่งเนาะ
เพราะว่าตรงกับเลขแม่ไหพระอบ
ไม่หายประอบ
ค่ะ ชอบ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
โอ้
เมื่อที่แล้วแกก็ให้ตรงกับแม่เลขของแม่ไหพระอบเหมือนกัน สามห้า
ครับอืมครับอ่ะโอเคครับขอบคุณคนฝัน
ค่ะ ค่ะ
อ่า คนมีฝันนะครับ คนมีฝันมากอย่างมากเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือสร้างบ้านเนาะช่างมาสร้างบ้านให้เนาะ
ค่ะ
ช่างที่ใกล้จะเสร็จแล้ว
ยังค่ะ ยัง
ยังเนาะอ่าอ่า
ยังยังยังไม่เสร็จเลย
ติดตามให้นะ
จ้ะ
ค่ะ
อืม
ยังไม่เสร็จเลย
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ต้อนรับทีมงานอย่างดีนะครับ สาย YouTube ด้วยกันเนาะ
ค่ะ
จ้ะงั้นก็สาธุสาธุเด้อจ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้ะสาธุจ้ะจ้ะครับคุณผู้ชมนะครับ สรุปเลขของอาจารย์เอกนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ประมาณนี้เด้อนะครับนะประมาณนี้นะครับ เลขของอาจารย์เอกนะครับ เนี่ยชัดๆเลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ อ่าสามสี่ในเลขผู้ที่เสียชีวิตที่บอกเลขงวดก่อนนะครับ คุณผู้ชมนะครับ อายุสี่สามนะครับนะเลขผู้ที่เสียชีวิตนะครับ แล้วก็จะจัดบุญครั้งใหญ่นะครับ อายุของผู้เสียชีวิตนะงวดก่อนก็สามห้าออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าเหลือสี่สามที่ยังไม่ออกนะครับ คุณผู้ชมนะครับฝันเห็นพญานาคนะครับ ก็น่าจะตีช่วยกันตีเลขเอาก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมเอ็ดกตีไม่เป็นด้วยนะครับอ่ะจะเป็นตัวไหนอะไรยังไงแล้วก็ช่วยกันตีเอานะครับ ในส่วนตัวเลขนะครับ คุณผู้ชม ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยนะครับนะครับสำหรับตัวเลขนะครับที่แอดตามให้นะครับ ทุกที่นะครับอ่ะสาธุสาธุอ่ะลำลากันไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
แล้วเนี่ยเทพธิดา